ตอนที่ 8 ค้นพบ คุณครับ คุณครับตื่นเถอะครับนี่มันจะตี 4แล้ว ขวัญฤทัยสะดุ้งตื่นเมื่อลุงรปภ.สะกิดและส่งเสียงปลุกเธอหล่อนดูนาฬิกาข้อมือแล้วรีบปิดคอมพร้อมทั้งเก็บรูปโพลารอยด์ใส่กระเป๋าสะพายอย่างลวกๆกล่าวขอบคุณลุงรปภ.แล้วรีบเดินออกไปอย่างเร็วแต่ถูกเรียกไว้ เดี๋ยวครับคุณสรานท่านสั่งให้ผมเรียกรถแท็กซี่ไว้ให้คุณพร้อมกับจดทะเบียนรถไว้เรียบร้อยแล้วจอดรอคุณอยู่หน้าบริษัทนะครับสามารถขึ้นได้เลย หาคุณรัน หญิงสาวอุทานนี่เขารู้ว่าเธออยู่ดึกได้อย่างไรกันหญิงสาวไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองไปมากกว่านี้จึงรีบนั่งรถกลับบ้านพร้อมคำถามที่ค้างคาใจ รุ่งเช้าพนักงานในแผนกพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างมาทำงานกันด้วยหน้าอิดโรยทั้งยังจนปัญญาหาทางแก้ไขไม่ได้แต่มีพนักงานคนหนึ่งที่กระยิมยิ้มอยู่ในใจปลีกตัวออกมาคุยโทรศัพท์ในที่ลับตาคน ผมได้ของมาเรียบร้อยแล้วครับพวกคุณเตรียมเงินสดไว้ให้ผมได้เลยไม่ต้องโอนเข้าบัญชีนะผมไม่อยากให้มีหลักฐานสาวมาถึงผมได้ตกลงพรุ่งนี้ผมจะเอาของไปให้เท่านี้นะสวัสดีครับ วินยูวางสายโทรศัพท์แล้วเดินผิวปากอย่างสบายอารมณ์จากนั้นจึงส่งข้อความหารัชนี วันนี้ 2 ทุ่มเจอกันที่ร้านอาหารอย่าลืมเอาของมาด้วยล่ะ ไม่ลืมแน่นอนนายก็อย่าหลุดให้ถูกจับได้ล่ะ มือชั้นนี้แล้วไม่มีพลาดแน่นอนเจอกัน วินยูเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋าแล้วเดินกลับเข้าแผนกแต่พบกับขวัญฤทัยเข้าพอดีหญิงสาวถามกับเขาว่า พี่บิ๊กคะขวัญอยากทราบว่าโปรแกรมที่พี่บิ๊กใช้สั่งงาน firewall ของบริษัทใช้โค้ดตัวไหนคะขวัญจะขอเช็คให้ละเอียดหน่อยค่ะ วินยูชะงักเล็กน้อยกับคำถามแล้วรีบตอบกลบเกลื่อน อ๋อโค้ดนี้พี่เขียนขึ้นมาเองน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็คเองมันเป็นหน้าที่พี่อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ทันที่เธอจะพูดจบวินยูก็ได้ปลีกตัวเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะทิ้งให้หญิงสาวมองตามอย่างประหลาดใจ ภายในห้อง VTR รักษาความปลอดภัยสรันยังคงนั่งดูไฟล์กล้องวงจรปิดแต่ละตัวซ้ำไปซ้ำมาเพื่อหาความผิดปกติแต่ก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆพลันสายตาก็ไปหยุดที่จอภาพฉายให้เห็นหญิงสาวที่เขาเดินลงไปดูเมื่อคืน ถึงแม้ขวัญฤทัยจะกลับบ้านดึกแต่เธอก็ยังมาทำงานเช้าตรงเวลา แต่ว่าเขาจะสนใจทำไมกันเธอก็แค่พนักงานคนหนึ่งนี่นาเขาบอกกับใจตัวเอง เวลาล่วงเลยมาจนถึง1 ทุ่มพนักงานคนอื่นๆทยอยกลับบ้านกันไปแล้วหลังจากที่เมื่อวานอยู่ยงทำงานจนดึกบางคนก็ถอดใจเพราะยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่ไม่ใช่กับขวัญฤทัยเธอยังคงนั่งหาวิธีการกู้ไฟล์ให้กลับมาโดยไม่ได้สนใจว่ามีใครเอากล่องของขวัญมาวางให้ข้างๆสุขสันต์วันเกิดจ้าเพื่อนสาวมีความสุขมากๆนะเจนิตาอวยพรเสียงดังขวัญฤทัยเงยหน้ามองพร้อมส่งยิ้มแล้วหยิบกล่องของขวัญมาชื่นชมขอบคุณมากนะเจนนี่คงเป็นของขวัญชิ้นเดียวที่ฉันจะได้ปีนี้เลยมั้งหล่อนพูดเสียงอ่อย แหมดูพูดเข้าสิเดี๋ยวเราไปฉลองกันสองคนก็ได้จ้า เจนิตาปลอบเอาไว้วันหลังเนอะฉันอยากแก้ไขตรงนี้ให้ได้ก่อนขอบใจแกมากๆนะ จ้าฉันกลับก่อนไม่ไหวละเมื่อคืนกว่าจะได้นอนไปนะ เจนิตาตบไหล่เพื่อนเป็นการให้กำลังใจก่อนเดินไป ขวัญฤทัยนั่งมองกล่องของขวัญและคิดในใจว่าคงจะดีหากเขาคนนั้นจะจำวันเกิดเธอได้ถึงแม้มันจะไม่มีทางก็ตาม เธอสลัดความคิดฟุ้งซ่านในหัวแล้วจดจ่อกับงานตรงหน้าพอรู้ตัวอีกทีทั้งแผนกก็เหลือเธอเพียงคนเดียวเฉกเช่นเมื่อวานเป็นไงบ้างกู้อะไรได้บ้างหรือยังเสียงเรียบถามขึ้นจากโต๊ะทำงานเธอเงยหน้าขึ้นมองแล้วตอบกลับด้วยความประหม่า ยังเลยค่ะ คนถามมองไปรอบๆแล้วถามต่อ คนอื่นๆกลับไปหมดแล้วเหรอ ค่ะเธอตอบสั้นๆไม่มองหน้าเขาแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากท้องของเธอโคร หญิงสาวรีบเอามือปิดท้องด้วยความอายทำเอาชายหนุ่มที่ยืนตรงหน้าผุดยิ้มขึ้น ท้องร้องเหรอแล้วนี่กินอะไรบ้างหรือยัง ยังค่ะ เธอก้มหน้าตอบ เก็บของแล้วไปกับผม เขาสั่งเสียงเรียบไปไหนคะก็ไปหาอะไรกินนะสินี่มันดึกแล้ว แต่ว่างาน ผมสั่งเขากำชับเสียงหวนทำเอาขวัญฤทัยสะดุ้งไปเล็กน้อยแล้วรีบเก็บของเดินตามหลังเขาไปที่ลานจอดรถโดยไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายปลายทางคือที่ใด รถที่เขาขับในวันนี้ไม่ใช่รถเต่ากระป๋องเหมือนวันๆอีกแล้ว ภายในรถไม่มีการสนทนาใดๆจนหญิงสาวทนไม่ไหวจึงเป็นคนถามขึ้น เราจะไปไหนกันเหรอคะเดี๋ยวก็รู้เขาตอบสั้นๆแล้วขับรถต่อไป ขวัญฤทัยมองทิวทัศน์ข้างทางแล้วรู้สึกคุ้นตาว่าเธอเคยมาแถวนี้มาก่อนจนรถมาจอดที่หน้าตึกแถวแห่งหนึ่งที่มีป้ายติดชื่อสถาบันกวดวิชาชื่อดังในสมัยก่อนแต่ตอนนี้ปิดกิจการไปแล้วทำให้เธอจำได้ในทันทีถึงแล้วลงมาสิ เขาพูดและเปิดประตูรถเดินนำเธอไปที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามอดีตสถาบันกวดวิชาแห่งนั้น เธอเดินตามเขาไปอย่างใจเต้นระรัว เมื่อเข้าไปในร้านเขาก็พูดสั่งอาหารอย่างคุ้นเคย ป้าครับเอาผัดผักบุ้งหมูกรอบราดข้าวกับข้าวกระเพราหมูชิ้นเผ็ดน้อยไข่เจียวครับเขาหันมองคนข้างๆแล้วถามยังกินเหมือนเดิมหรือเปล่า หญิงสาวเริ่มน้ำตาคลอแล้วตอบเสียงสั่นใช่ค่ะยังกินเหมือนเดิม พูดจบเสียงป้าเจ้าของร้านวัยกลางคนก็ตอบรับออเดอร์พร้อมกล่าวทักทายอ้าวนึกว่าใครร้านนี่เองไม่มาเยี่ยมป้าบ้างเลยแล้วนั่นหนูขวัญใช่ไหมล่ะโตขึ้นเยอะเลยนะ หญิงสาวยกมือไหว้แล้วตอบกลับสวัสดีค่ะป้าจิตขวัญเองค่ะไม่เจอกันนานป้าจิตสบายดีนะคะ ป้าจิตเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่เปิดมานานรับไหว้แล้วถามต่อสบายดีจ้ะแล้วหนูปัดไม่มาด้วยเหรอร้านป้าคิดถึงอยู่นะ ชายหนุ่มสะดุดกับคำถามแล้วตอบเลี่ยงไม่ได้มาครับป้าแล้วกิจการเป็นไงบ้างขายดีไหมครับ ป้าจิตส่ายหัวเป็นคำตอบ ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนหรอกตั้งแต่โรงเรียนกวดวิชาปิดไป 7-8 ปีมานี้จากที่มีนักเรียนมากินก็ไม่มีลูกค้าประจำก็หายไปหมดมีแต่ลูกค้าจรที่นานๆผ่านมาน่ะทั้งสองฟังแล้วก็นึกตามถึงเรื่องอดีตที่ร้านนี้เคยเต็มไปด้วยเหล่านักเรียนที่มาทานข้าวหลังเลิกเรียนรอผู้ปกครองมารับ รวมถึงติวเตอร์หนุ่มที่พาน้องสาวที่เป็นลูกศิษย์มาเลี้ยงข้าวแทบจะทุกวันเป็นเวลากว่า2 ปีทั้งคู่เดินมานั่งโต๊ะเดิมที่เขาเคยนั่งโดยที่ไม่มีใครพูดอะไร อาหารมาเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งเปล่าเหมือนทุกครั้งขวัญฤทัยรินน้ำชาใส่แก้วแล้วส่งให้ชายหนุ่มแล้วจึงเริ่มละเลียดกินอาหารตรงหน้าจากที่ก่อนมาเธอหิวจนไส้แทบขาดแต่ตอนนี้ทำไมถึงกินไม่ลงกันนะ ช่วงที่หายไปเป็นไงบ้าง ชายหนุ่มถามโดยไม่ได้มองหน้าหญิงสาว ขวัญฤทัยมองที่แขนขวาที่ยังคงมีรอยเย็บจากแผลผ่าตัดสลับกับมองผู้ชายตรงหน้าที่ซ้อนทับกับภาพความทรงจำในวันนั้นตอนนั้นเขาดูผอมกว่านี้นิดหน่อยผมเขาตัดสั้นเข้ากับใบหน้าดูเป็นพี่ชายใจดีที่เธอฝันอยากมีมาตลอด กินสิขวัญเดี๋ยวเย็นหมดอีกเดี๋ยวแม่ก็มารับแล้วนี่ ติวเตอร์หนุ่มบอกเด็กสาวแต่เธอได้แต่เขี่ยข้าวในจานไปมาแล้วจึงพูดขึ้น พี่รัน พ่อกับแม่ขวัญจะหย่ากัน ชายหนุ่มหยุดกินทันทีแล้วมองหน้าเด็กสาวเขาตกใจกับเรื่องที่ได้ฟังและพยายามจะหาคำปลอบใจดีๆให้เธอ ไม่เป็นไรนะขวัญพ่อกับแม่ขวัญเขาคงมีเหตุผลนะ เหตุผลเพราะแม่จับได้ว่าพ่อมีเมียน้อยไงนี่ไงเหตุผล เธอพูดทั้งน้ำตาชายหนุ่มได้แต่กุมมือเด็กสาวไว้ส่งผ่านความห่วงใยไปถึงใจเธอขวัญต้องผ่านมันไปให้ได้นะพี่เองก็คงช่วยอะไรขวัญไม่ได้นอกจากจะเป็นกำลังใจให้ขวัญก็เหมือนน้องสาวพี่ถ้ามีอะไรที่พี่ทำได้ก็บอกพี่นะ ความอบอุ่นจากหัวใจที่ถูกส่งผ่านมือของเขาพลันหายไปเมื่อใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านแล้วนั่งลงข้างชายหนุ่มเด็กสาวรีบชักมือกลับในทันที ปัดกินอะไรมาหรือยังวันนี้เขียนโค้ดยากเหรอมาซะมืดเชียว เขาถามสาวคนรักในชุดนิสิตเช่นเดียวกัน จริงๆไม่เท่าไหร่หรอกแต่ลองรันดูแล้วมันไม่ smooth เลยรื้อทำใหม่น่ะหิวมากเลย แฟนสาวบอกงั้นเอาของรันไปกินก่อนสิจะได้ไม่ต้องรอเดี๋ยวรันสั่งใหม่ได้ ว่าแล้วเขาก็เลื่อนจานข้าวไปให้คนข้างๆตอนนี้เด็กสาวรู้สึกว่าตัวเธอเป็นส่วนเกินทุกครั้งที่อยู่ระหว่างเขาทั้งสอง ขวัญเป็นอะไรทำไมตาแดงๆรันแกล้งน้องหรือเปล่า ว่าแล้วหญิงสาวก็หันไปตีแขนชายหนุ่มจนเขาต้องรีบตอบ เปล่านะคือพ่อแม่ขวัญเขาจะหย่ากันนะรันก็เลยปลอบน้อง ปฏิมามองหน้าเด็กสาวแล้วสงสารเธอจับใจเพราะเธอเองก็มีชีวิตครอบครัวที่ไม่พร้อมหน้าเช่นกันเพราะพ่อเธอเสียไปด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่เธอยังเด็กๆมีเพียงแม่ที่เลี้ยงเธอมาเพียงลำพังจึงเข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับขวัญฤทัยดี เธอเอื้อมมือไปแตะที่แขนเด็กสาวอย่างอ่อนโยนแล้วพูดปลอบ พี่เข้าใจความรู้สึกของขวัญนะเพราะพ่อพี่เองก็เสียไปนานแล้วพี่อยู่กับแม่แค่2 คนแต่ไม่ว่ายังไงขวัญก็ยังมีพี่กับพี่รันอยู่นะจ๊ะ เด็กสาวพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ปฏิมาพยายามพูดให้เธอสบายใจแต่ความเสียใจที่สะสมบวกกับความผิดหวังในสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้ทำให้เธอลุกขึ้นและพูดในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดออกไปแล้วพี่จะไปรู้อะไรล่ะว่าการอยู่คนเดียวมันทรมานแค่ไหนพ่อแม่เขาไม่เคยสนใจหนูหรอกหนูจะอยู่กับใครเขาก็ไม่เคยใส่ใจหนูต้องนั่งรอเขาดึกๆแบบนี้ทุกคืนเขาก็ไม่เคยสนพวกพี่ก็ดีแต่พูดทั้งนั้นแหละออกจะดูมีความสุขกันสองคนขนาดนี้พูดแต่ว่าเข้าใจปลอบหนูไปวันๆ <laughs> อยากจะอ้วกสุดท้ายมันก็ปลอบกันทุกคน สิ้นเสียงเด็กสาวก็วิ่งออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะเดียวกับที่มอเตอร์ไซคันหนึ่งที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเข้ากับเด็กสาวอย่างจังจนตัวเธอปลิวถลาไปไกล ขวัญ ชายหนุ่มตะโกนเสียงดังแล้วรีบวิ่งออกไปดูเด็กสาวที่นอนจมกองเลือดที่ไหลออกมาเรื่อยๆ ช่วยด้วยครับคนถูกรถชนปัดดูขวัญก่อนนะเดี๋ยวเดินไปเอารถสติของเธอลางเลือนเต็มทีภาพสุดท้ายที่เธอจำได้คือปฏิมาโอบกอดเธอแล้วร้องให้คนช่วยแข็งใจไว้นะขวัญป้าจิตคะช่วยด้วยค่ะช่วยเรียกรถพยาบาลทีเมื่อสิ้นเสียงจากนั้นภาพในสติของเด็กสาวก็ตัดมืดไป ขวัญฤทัยตื่นขึ้นมาภายในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เธอแขนหักและอวัยวะในช่องท้องฉีกขาดหลายจุดทำให้เสียเลือดมากจนช็อกแต่โชคดีที่มีคนบริจาคเลือดให้เธอได้ทันเวลา เธอปวดระบมไปหมดทั้งตัวแล้วพยายามมองไปรอบห้องเห็นแม่กับพ่อนั่งอยู่คนละฟากห้อง แม่ พ่อ เธอพยายามส่งเสียงจากคอที่แห้งผาก ฟื้นแล้วเหรอลูกขวัญหลับไป3 วันนะลูกเจ็บแผลมากไหมผู้เป็นแม่รีบเข้ามาดูแล้วพูดเสียงสะอื้นเมื่อเห็นสภาพลูกสาว ไม่เป็นไรนะลูกพ่ออยู่นี่แล้วคนเป็นพ่อรีบเข้ามาอีกคนแต่คนเป็นแม่ตะคอกเสียงดังใส่อยู่แล้วยังไงคุณเคยใส่ใจอะไรลูกไหมถ้าคุณมีความเป็นพ่อสักนิดลูกก็คงไม่เป็นแบบนี้ อย่ามาหาเรื่องกันนะผมก็ต้องทำงานคุณเป็นแม่มีหน้าที่เลี้ยงลูกไม่ใช่หรือไง แล้วฉันไม่ต้องทำงานเหรอเงินที่ใช้ทุกวันนี้มันพอเหรอเพราะคุณเอาไปส่งเสียนางเมียน้อยนั่นน่ะแทนที่จะเอาเงินมาให้ลูกคุณมันชักไปกันใหญ่แล้วเลิกบ้าสักทีนี่มาโรงพยาบาลนะ ขวัญฤทัยทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงพยายามกดปุ่มที่อยู่ข้างเตียงเรียกพยาบาลจนพยาบาลท่านหนึ่งรีบเดินเข้ามาห้ามทับระหว่างพ่อกับแม่เธอได้ทันท่วงทีคุณคะที่นี่โรงพยาบาลนะคะกรุณางดใช้เสียงด้วยค่ะดิฉันว่าพวกคุณกลับไปก่อนแล้วมาเยี่ยมใหม่พรุ่งนี้ดีกว่านะคะคนไข้ต้องการพักผ่อนค่ะเมื่อโดนห้ามปรามผู้ใหญ่ทั้งสองจึงพากันกลับไปโดยมีพยาบาลอยู่ดูแลเด็กสาวต่อรู้สึกยังไงบ้างคะมีอาการคลื่นไส้บ้างไหมคะ คุณพยาบาลถามอย่างใจดี มึนหัวนิดหน่อยค่ะแต่ปวดแผล เด็กสาวพยายามตอบ ดีนะคะที่น้องมาเร็วเพราะน้องเสียเลือดมากแล้วกรุ๊ปเลือดน้องก็หายากดีที่พี่สาวน้องเขาเป็นคนบริจาคเลือดให้นะคะ พยาบาลเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น พี่สาวหนู ลูกคนเดียวอย่างเธอถามอย่างแปลกใจ ใช่ค่ะน้องผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาที่มากับน้องผู้ชายอีกคนเธอบอกว่าหนูเป็นน้องสาวแล้วก็เลือกกรุ๊ปเดียวกันพอดีเลยบริจาคให้กันได้ เมื่อจบประโยคเด็กสาวก็ร้องไห้โฮออกมาทันทีจนคุณพยาบาลต้องรีบเข้ามาดูอาการหนูเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะให้พี่เอายาแก้ปวดไหมเธอเจ็บปวดกับใจที่คอยอิจฉาผู้หญิงคนนั้นทั้งที่ปฏิมาเอ็นดูเธอเหมือนเป็นน้องสาวคนหนึ่งมาตลอดเธออยากไปอยู่เคียงข้างสรันจนมองข้ามความรู้สึกดีๆที่ปฏิมามอบให้กับเธอเสมอมา3 สัปดาห์ผ่านไปอาการเจ็บของขวัญฤทัยค่อยๆดีขึ้นแผลสมานเร็วเพราะร่างกายยังอยู่ในช่วงพัฒนาการที่ดีสรันมาเยี่ยมเธอแทบทุกวันก่อนจะไปสอนพิเศษและบางวันก็จะมาพร้อมกับปฏิมาวันนี้ก็เช่นเคยแต่ผิดไปที่ปฏิมามาเพียงคนเดียวขวัญฤทัยจึงเอ่ยถามขึ้นแล้วพี่รันล่ะคะพอดีรันเขามีแก้งานที่คณะนะจ๊ะเลยมาช้าหน่อยวันนี้ขวัญเป็นไงบ้างขยับแขนได้หรือยัง ปฏิมาถามอย่างอ่อนโยนแต่เด็กสาวไม่ตอบอะไรได้แต่ก้มหน้าแล้วเอ่ยความในใจ พี่ปัดคะจ้ะมีอะไรเหรอ ขอบคุณนะคะที่ให้เลือดหนู เด็กสาวพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่นเรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเลือดกรุ๊ปของพวกเราน่ะมันหายากนะรู้ไหมหนูขอโทษ ปฏิมาพูดยังไม่จบประโยคขวัญฤทัยก็รีบพูดแทรกขอโทษเรื่องอะไรขวัญไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ ปฏิมานั่งลงข้างเตียงแล้วจับมือเล็ก ขอโทษที่หนูอิจฉาพี่หนูอยากเป็นแบบพี่หนูชอบพี่รันเด็กสาวพรั่งพรูความในใจทั้งน้ำตาปฏิมามองหน้าเธอแล้วเอื้อมมือไปปาดน้ำตาพร้อมรอยยิ้มพี่รู้จ้ะรู้มานานแล้วล่ะ น้ำเสียงของปฏิมายังคงอ่อนโยน แล้วพี่เกลียดหนูหรือเปล่าคะเด็กสาวยังคงถามต่อไม่หรอกจ้ะทำไมพี่ต้องเกลียดขวัญด้วยความรักมันเป็นสิ่งที่ดีตราบที่เราไม่ได้ทำร้ายใครนะขวัญมีสิทธิ์ที่จะรักใครก็ได้และพี่ก็ไม่สามารถห้ามใครไม่ให้รักใครได้เช่นกันถ้าวันหนึ่งเราเขาไปรักคนอื่นพี่ก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่ใช่ของของพี่ ปฏิมาสบตาเด็กสาวแล้วพูดอย่างจริงใจ ไม่มีใครเหมาะกับพี่รันเท่าพี่ปัดแล้วล่ะค่ะพี่ปัดต้องรักพี่รันมากๆนะคะรักพี่เขาในส่วนของหนูด้วยสัญญานะคะหญิงสาวน้ำตาไหลกับคำพูดเปิดใจครั้งแรกระหว่างเธอกับเด็กสาวรุ่นน้องที่รักผู้ชายคนเดียวกันกับเธอแต่เธอกลับไม่ได้รู้สึกโกรธเด็กคนนี้แม้แต่น้อยมีแต่ความรักและความปรารถนาดีให้กับเธอ จ้ะพี่สัญญาถ้าวันไหนที่พี่ไม่อยู่ฝากขวัญดูแลรันแทนพี่ด้วยนะสัญญาได้ไหมน้องสาวพี่ เธอยกนิ้วก้อยขึ้นทำสัญญากับเด็กสาวทั้งสองเกี่ยวก้อยกันพร้อมรอยยิ้มกับเรื่องในใจที่ได้ถูกปลดล็อกวันนี้แต่แล้วประตูก็ถูกเปิดออกสรันเปิดประตูเข้ามาพร้อมถุงขนมเต็มมือ มาแล้วจ้าขอโทษทีที่มาช้าพี่แวะซื้อขนมมาด้วยนะอ้าวแล้วนั่นขวัญร้องไห้เหรอโดนพี่ปัดแกล้งใช่ไหมเนี่ย ปฏิมารีบเข้ามาหยิกเป็นการทำโทษคนที่มาช้าจนสรันสะดุ้งโหยงสร้างรอยยิ้มอย่างสุขใจให้กับอีกคนที่ได้นั่งมองคนที่เธอรักแต่ไม่จำเป็นต้องได้ครอบครอง